พาณิชย์จับมือไปรษณีย์ไทยสนับสนุนกล่องบรรจุผลไม้ DIT ส่งฟรีทั่วประเทศ อธิบดีกรมการค้าภายในดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายพิชัยนริพพันธ์ที่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาคการเกษตรและเน้นย้ำให้ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางและช่องทางในการระบายผลผลิตจากเกษตรกรสู่ผู้บริโภคภายในประเทศให้ได้มากที่สุดเพื่อรักษาเสถียรภาพทางด้านราคาและปริมาณของผลไม้ทุกชนิดถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กรมการค้าภายในได้ขับเคลื่อนตามมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประสานความร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยหนุนเกษตรกรอย่างต่อเนื่องจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์บรรจุภัณฑ์ผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วยเกษตรกรไทยลดต้นทุนโดยการสนับสนุนกล่องผลไม้ DIT ที่เหมาะสำหรับการบรรจุผลไม้โดยเฉพาะอาทิทุเรียนมังคุดลองกองลำไยเงาะและมะม่วงและจัดสรรไปยังพาณิชย์จังหวัดเพื่อเป็นตัวแทนในการกระจายไปสู่พี่น้องเกษตรกรและยังเพิ่มความสะดวกในการขนส่งผลไม้โดยบริการส่งฟรีอีกด้วยพร้อมทั้งกระตุ้นการบริโภคผลไม้ไทยภายใต้กิจกรรม Food Festival สองพันยี่สิบห้า by DIT โดยจำหน่ายผลไม้คุณภาพดีในราคาต่ำกว่าท้องตลาดระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่ไปรษณีย์ไทยสำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะคาดดูดซับผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตได้กว่า สามพัน ตัน ทั้งนี้หากเกษตรกรสนใจในโครงการดังกล่าวสามารถติดต่อขอรับกล่องผลไม้ DIT น้ำหนักไม่เกิน สิบ กิโลกรัมต่อกล่อง ได้ที่พาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ และนำมาจัดส่งด้วยบริการขนส่งผลไม้ด่วนพิเศษ อี เอ็ม เอส ได้ฟรี ณ ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวนะครับโครงการความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นการความร่วมมือในการที่ร่วมมือกันในการส่งนะครับ มอบกล่องไปรษณีย์นะครับไปยังกลุ่มเกษตรกรต่างๆทั่วประเทศนะครับ ให้แก่กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ต้องการจะส่งไปรษณีย์ โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับ ไปยังจุดหมายปลายทางทั่วประเทศนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับปีนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราขยับตัวเลขของกล่องที่เราจะมาช่วยนะครับ ให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้เนี่ยนะครับถึง สองแสนสี่หมื่น กล่องนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะกระจายนะครับผลผลิตของผลไม้นะครับ โดยใช้กล่องไปรษณีย์นะครับ โดยที่ต่อไปเนี้ยท่านที่นิยมไลฟ์สดนะครับ ขายของขายสินค้านะครับ สามารถที่จะ ไลฟ์เสร็จปุ๊บเอากล่องไปรษณีย์ของเรานะครับแพ็คนะครับซึ่งเรามีทั้งกล่องนะครับขนาดบรรจุ สิบ กิโลกรัมนะครับถึงประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กล่องนะครับแล้วก็ที่เป็นตะกร้านะครับสำหรับสินค้าบางประเภทผลไม้บางประเภทนะครับเหมาะกับการใส่ตะกร้าก็มีเตรียมตะกร้าไว้ให้อีกถึง ห้าหมื่น กล่องนะครับท่านเอา กล่องเหล่านี้หรือตะกร้าไปที่ไปรษณีย์นะครับแล้วก็ส่งทั่วประเทศฟรีนะครับนี่เป็นความร่วมมือของสองพันธมิตรนะครับก็คือกรมการค้าภายในแล้วก็ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งปีนี้นะครับก็จะต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งนะครับที่เรามีผลไม้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากผลผลิตปกติเนี่ยถึงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยตอนนี้เนี่ยผลไม้ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับแต่ก็จาก สถานการณ์การปิดด่านนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้ตอนนี้ทางกรมการค้าภายในร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะครับในการที่ช่วยดึงเอาผลผลิตนะครับจากแหล่งผลิตในเขตภาคตะวันออกซึ่งขณะนี้ก็จะมีเยอะมากก็คือในเรื่องของมังคุดนะครับกับเงาะนะครับเป็นสำคัญเอามากระจายผ่านพันธมิตรในช่องทางต่างๆและ อีกหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญร่วมงานกับเรามาตลอดก็คือทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับฉะนั้นที่เป็นกังวลว่าผลไม้จะติดหรือตกค้างอยู่ในเขตชายแดนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับช่วยกันส่งผลไม้ไปยังทั่วประเทศนะครับและก็เป็นการรองรับนะครับในเรื่องของผลไม้ภาคใต้ที่กำลังจะออกมารวมถึงในเขตภาคเหนือก็คือจะมีเรื่องของลำไยนะครับเป็นหลักนะครับดังนั้นนะครับในช่วงต่อไปนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะนะครับในภาคใต้ก็ดีลำไยในเขตภาคเหนือก็ดีนะครับแล้วก็ลองกองนะครับในเขตภาคตะวันออกที่กำลังจะออกมานะครับรวมถึงตัวอื่นๆนะครับรวมถึงส้มและก็ตัวอื่นๆนะครับตลอดหนึ่งปีต่อไปนี้นะครับท่านสามารถนะครับติดต่อทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับเพื่อขอรับกล่องได้นะครับโดยที่เราจะมีการจัดส่งเป็นล็อตๆนะครับดังนั้นเนี่ยท่านต้องติดต่อล่วงหน้านะครับแล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดนะครับสำนักงานพาณิชย์ก็จะจัดจัดส่งไปให้ท่านเอากล่องใส่ผลไม้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับขอเป็นผลไม้อย่างเดียวนะครับอย่าเอาตัวอื่นมาใส่นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับบางคนเอา เอ่อทัพพีกระทงกระทะใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอขอความร่วมมือด้วยเพราะงานนี้เราต้องการจะช่วยเหลือนะครับเรื่องของผลไม้เกษตรกรผู้ผลิตนะครับวันนี้ทาง กรมการค้าภายในนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับ เราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปต่อไม่รอเขมรแล้วครับ ขอบคุณครับ
เรียนเรียนถามทางไปรษณีย์ไทยด้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ในส่วนของความพร้อมอะค่ะมาตรการในการส่งเสริมเกษตรกรในครั้งนี้ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดจากการปิดด่านนะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียนว่าไปรษณีย์ไทยอะนะคะ ก็ทำงานใกล้ชิดร่วมกันกับ เอ่อ ทางกรมการค้าภายในมาโดยตลอดอะนะคะ เราทำงานใกล้ชิดกันในแง่ที่ว่า เอ่อ เราช่วย เอ่อ ทำกล่องผลไม้นะคะ ซึ่งมีเป็นกล่องที่มีมาตรฐาน แล้วก็ใช้ในการ เอ่อ ขนส่งผลไม้จริงๆ เพราะว่ากล่องนั้นเนี่ย ถ้าเกิด เอ่อ พวกน้องๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ากล่องนี้มีรูนะคะ รูเนี้ยก็เป็นรูระบายอากาศ แล้วรูเนี้ยก็จะ เอ่อ แล้วก็ตัวกล่องเองเนี่ยก็จะรองรับ เอ่อ การกระแทกนะคะ ระหว่างการขนส่งได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมอย่างยิ่งที่เรา เรา เรา เราทำกล่องนะคะ เรียบร้อยแล้วที่พร้อมจะส่งภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยจัดส่งแล้วก็กระจายผลไม้เนี่ยด้วยวิธีการ เอ่อ บริการ อี เอ็ม เอส นะคะ ซึ่งเป็นบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษ เพราะว่าเราอยากจะย่น ย่นระยะเวลาให้ เอ่อ ผลไม้ที่ถึงมือผู้รับเนี่ยส่งตรงจากสวนเนี่ยมีความสดใหม่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถึงมือผู้รับเนี่ยแล้วก็รับประทานได้อย่างเหมือนกับว่า เอ่อ มาจากสวน รับประทานจากสวนจริงๆนะคะ อันนั้นก็เป็นความพร้อมของเราประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือว่าเราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับทาง เอ่อ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ เพื่อที่เราจะ เอ่อ เอ่อ ประสานงานกันเพื่อให้มีการกระจายกล่องผลไม้เนี่ยแล้วก็ตะกร้าผลไม้เนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ประการที่สามก็คือว่าเรามีการอบรมบุรุษไปรษณีย์ของเราพี่ไพรนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าตาแฉลมประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ เป็นคนที่แนะนำแล้วก็ให้บริการนะคะ ที่ เอ่อ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็บอกกันว่าเราจะรับกล่องได้ที่ไหนจะส่งยังไงหรืออะไร ในอีกทางหนึ่งก็คือว่า เอ่อ การส่งของเนี่ยนะคะ สามารถส่งได้ทั้งที่ทำการไปรษณีย์ และในอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะไปรับณสวนแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากได้ เอ่อ ของ ของเกษตรกรเจ้าของสวนได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่เป็นแปลงใหญ่ที่มี เอ่อ ปริมาณของผลไม้เยอะๆนะคะ และประการสุดท้ายก็คือว่าในการส่งด้วยบริการ อี เอ็ม เอส เนี่ยมันก็จะสามารถติดตามตรวจสอบนะคะ ก็คือมีระบบ Track and Trace ที่จะติดตามว่าตอนนี้กล่องผลไม้เนี่ยถึงที่ไหนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปรษณีย์ไทยโดยเอ่อพันธกิจหน้าที่ของเราก็คือว่าเราส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อ เกษตรกรชาวสวนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับ เอ่อ กรมการค้าภายในที่ให้เราได้ เอ่อ ทำงานร่วมกันนะคะ ตลอดมานะคะ แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับไปรษณีย์ไทยนะคะ เลือกใช้บริการฝากส่งกล่องกับไปรษณีย์ไทย และในท้ายที่สุดก็คือต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านนะคะ ที่เปิดใจนะคะ รับ ผลไม้จากสวนที่มีคุณภาพเหล่านี้นะคะเอ่อเป็นเอ่อการบริโภคภายในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผลไม้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะคะก็อย่างที่ท่านอธิบดีบอกก็คือว่าผลไม้ภาคตะวันออกหมดแล้วตอนนี้กำลังกระจายไปที่ภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมรับมือในการที่เราทำเส้นทางขนส่งเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะรองรับผลไม้ในฤดูกาลนี้ซึ่งมีหลายอย่างก็จะเรียนเพิ่มเติมนิดว่าเอ่อกล่องที่เราทำเนี่ยนะคะสำหรับผลไม้เปลือกแข็งนะคะถ้ากล่องกระดาษที่เห็นนั้นก็คือว่าใส่ทุเรียนใส่มังคุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตะกร้าก็จะใช้สำหรับผลไม้เปลือกบางอย่างเช่น
ลำไย
ลำไยอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ที่ที่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวภาคเหนือตอนนี้ก็กำลังออกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะกรมการค้าภายในที่ให้ไปรษณีย์ไทยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์โครงการกล่องผลไม้
ครับ
DIT ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดต่อเข้ามาผ่านทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ดีโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าก็ดีหรือช่องทางต่างๆเพื่อมาให้กำลังใจแล้วก็เห็นถึงความพร้อมเพรียงของคนไทยนะครับที่อยากจะช่วยสนับสนุนนะครับเกษตรกรไทยผลไม้ไทยนะครับคนไทยครับ
ค่ะ
ตั้งใจผลิตแล้วเนี่ยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมก็เราปลูกด้วยใจครับแล้วก็คนไทยช่วยกินด้วยความรักนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ
ใช่ ค่ะ
มีส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลยอยากให้ไปส่งไปขายที่อีสานส่งไปที่ ต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับแต่ก็ ก็ต้องเรียนว่าแต่ละ ที่แต่ละจุดเนี่ยเราได้ทำงานร่วมกับท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในเรื่องของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในการเชื่อมโยงเอาไปลงห้างท้องถิ่นต่างๆนะครับก็มีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสหรือว่าทางโกโฮเซลนะครับก็ร่วมมือกับเรานะครับก็มีการดูดซับออกไปไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองพัน ตันแล้วหรือว่าสองล้านกิโลนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจของคนไทยเรานะครับถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ยทำได้ทุกอย่างในโลกนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอขออนุญาตท่านอธิบดีเติมอีกนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดผลไม้ของสวนไหนนะคะอยากจะขายผ่านช่องทางไปรษณีย์นะคะเรายินดีอย่างยิ่งเพราะเรามี Thailand Postmart นะคะที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะลองเข้าไปเอ่อดูได้ในนั้นในขณะเดียวกันในที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆนะคะเราจะมี corner ที่เป็น Thailand Postmart เช่นกันนะคะที่จะขายของสำหรับเอ่อตัวท็อปทั่วไทยส่งได้ถึงมือซึ่งรวมถึงผลไม้ด้วยนะคะก็ฝาก Thailand Postmart ไว้กับน้องๆนักข่าวด้วยนะคะ
ขอเพิ่มเติมประเด็นอ่า
ขอบพระคุณค่ะ
การจัดงานไทยแลนด์ไทยฟู้ดอ่าไทยฟู้ดเฟสติวัลใช่ค่ะจัดงานใหญ่ที่ไหนคะ
Festival ก็ตอนนี้นะครับเราได้วางแผนนะครับว่า เนื่องจากว่าผลไม้ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะเป็นการเปิดตัวผลไม้ภาคใต้นะครับซึ่งจะมีผลไม้ ท้องถิ่นอีกหลายตัวนะครับจำปาดะเอยสับปะรดของภูเก็ตเอยอะไรต่างๆนะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกรกฎานี้นะครับเพื่อจะรองรับเป็นการเปิดตัวผลไม้ของภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับซึ่งก็จะมีลำไยเป็นหลักนะครับเราก็จะเอามานะครับจัดงานให้กับคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับได้มีโอกาสลิ้มลองของดีของเด็ดนะครับซึ่งผลไม้เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะสดจะมาในรูปแบบของที่เอามาปรุงเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเครื่องดื่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ขอให้ติดตามข่าวสารจาก กรมการค้าภายในนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขหนึ่งห้าหกเก้าครับขอบพระคุณครับ
ท่านอธิบดีคะสถานการณ์การเมืองขณะเนี้ยค่ะมองว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับ โครงการต่างๆของเราบ้างไหมคะ
ไม่มีครับก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับผลไม้ยังไงก็ต้องออกถึงเวลาก็ต้องสุกคนไทยก็ต้องช่วยกันกินนะครับผมถึงบอกแล้วไงครับว่าเราไปต่อไม่ง้อเขมรแล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะแบรนด์ brand ambassador ฝากอะไรสักเล็กน้อยเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็ ฝากด้วยนะครับ สินค้าคนไทยก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ ก็เรามีทั้ง ผู้ผลิตก็มีผู้บริโภคก็ฝากไปรษณีย์ไทยแล้วก็กรมการค้าภายในด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ